ช่วงวันหยุดเนี่ยผมก็เล่นโซเชียลเป็นปกตินะครับ แล้วก็ผมก็ได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งอยู่ในแอปดำนั่นแหละครับแอปดำๆนั่นแหละผมก็เปิดนั่นเปิดนี่ไปดูเรื่อยนะครับ ปรากฏว่าไถฟีดไปเจอคลิปหนึ่งนะ น่าจะเป็นรถ driver ฝั่งกรุงเทพนะครับ ไป ให้ข้อมูลผิดๆนะครับ เกี่ยวกับ พี่ๆ คนขับฝั่งอยุธยาฝั่งพัทยานะครับ บอกว่าถ้าจะไปขับที่พัทยานะรถฝั่งกรุงเทพเนี่ยให้ระวังนะครับ เพราะว่ารถพัทยาเนี่ยมีแต่มาเฟียนะครับให้ระวังตัวเอาไว้ดีๆนะครับ ไปนู่นนี่นั่นอาจจะโดนทำร้ายได้ จริงๆ ไม่ควรพูดนะพี่ นะครับ มันอย่าไปพูดอย่างนั้นเลยนะครับ มันเหมือนแบบว่าเราไปสร้างความแตกแยกให้สองฝั่งนะครับ บางทีรถจากกรุงเทพไปรองานอยู่พัทยารถพัทยาก็ยังเคยมารองานที่กรุงเทพเลยนะครับ พี่อย่าไปพูดอย่างนั้นนะ มันจะกลายเป็นว่าเราแบ่งข้างกันนะครับ ยังไงเราก็ทำอาชีพ driver ด้วยกันนะครับ จะพัทยาหรือกรุงเทพนะครับ มันก็ driver เหมือนกันนั่นแหละนะครับ ผมทำอาชีพนี้มา 3 ปีนะเข้าปีที่ 3 นี้ยังไม่เคย มีพี่ๆรถฝั่ง พัทยาเนี่ย มาขับมาล้อมมาว่ามาแบบเป็นมาฟงมาเฟียอย่างที่พี่พูดถึงนะครับ ผมจะบอกให้ว่าพี่ๆคนขับฝั่งพัทยาเนี่ยโคตรน่ารักเลยนะครับ ผมรับงานมา 2 ปี 3 ปีเนี่ย งานถ่ายเทนะถือว่าเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็มีแต่รถฝั่งพี่ๆพัทยานะครับออกมาถ่ายเทให้นะครับ งานกลับกทมเนี่ย แล้วผมก็ขับป้วนเปี้ยนวนเวียนหากินอยู่แถวนั้นเรื่อยๆ ระหว่างรองานนะครับ พี่ๆ คนขับฝั่งพัทยาเขาก็ไม่ได้แบบว่ามาแสดงตัวว่าเป็นมาฟงมาเฟียเป็นแบบเจ้าทงเจ้าถิ่นโหดร้ายอะไรอย่างที่มีคนทำคลิปนะครับ ผมว่าอย่าไปทำเลยนะครับ อย่าไปทำคลิปแนวนี้เลยนะครับ มันจะสร้างความแตกแยกนะผมว่านะครับ พี่ทำคลิปแนวใหม่ดีกว่ามันมีคอนเทนต์อะไรให้ทำตั้งเยอะแยะนะครับ ที่มันสร้างสรรค์นะครับ การที่เราไปบอกว่า รถฝั่งนั้นฝั่งนี้เป็นมาฟงมาเฟียให้คนขับจากฝั่งนี้ระวังตัวให้ดี ถ้าจะไปขับที่นู่นอุ้ยมันไม่ดีนะครับ มันไม่น่ารักผมว่า มันจะกลายเป็นสร้างความแตกแยกให้สองฝั่งมากกว่านะครับ ยังไงเราก็อาชีพ driver เหมือนกันนะถ้าพี่ไป ทำคลิปแบบนั้นนะมันก็จะเกิดการเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็เกิดการแบ่งแยกแล้วก็เข้าใจผิดกันนะครับ ผมสร้างความแตกแยกให้กันระหว่างพัทยากับกรุงเทพนะครับ อย่าให้มันเป็นเหมือนเมื่อก่อนเลยนะครับ ผมว่าพี่เปลี่ยนแนวทำคลิปเถอะนะครับ ถ้าพี่เห็นคลิปผมคลิปเนี้ยก็ผมก็พูดถึงพี่ที่ทำคลิปนั่นแหละนะครับ ผมพยายาม อย่าไปทำคลิปแนวลักษณะแบบไปกล่าวหาไปว่าเขาเป็นมาฟงมาเฟียนะพี่นะมันไม่ดีนะครับ ผมว่าถ้ายังไงก็สามัคคีกันไว้ดีกว่านะครับ เพราะยังไงรถฝั่งกรุงเทพไปส่งงานที่พัทยา ก็ยังไงก็ต้องรองานพัทยากับกรุงเทพอยู่ดีใช่ไหมนั่นแหละครับ อย่าไปทำคลิปลักษณะแบบนั้นเลยนะครับ มันสร้างความแตกแยกนะครับ ผมเนี่ย ได้งานส่วนใหญ่เนี่ยพี่ๆ ขับ คนขับจากฝั่งพัทยาเนี่ยเอามาถ่ายเทให้ถึงที่ก็มีเยอะนะครับบ่อยด้วยซ้ำไปและทุกวันเนี่ยผมก็ยังต้องอาศัยพึ่งพาเขาอยู่นะครับ แต่เขาก็มาฝั่งนี้ก็ยังมีโอกาสได้พึ่งพาฝั่งเรานะครับเพราะฉะนั้นเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับอย่าไป แบ่งข้างเลยนะครับมันไม่ดีหรอกครับ ผมว่ามันคือมันไปกล่าวหาเขาอ่ะมันไม่ดีหรอกครับมันสร้างความแตกแยกเนาะนะครับยังไงก็เปลี่ยนแนวการทำคลิปนะครับคอนเทนต์สร้างสรรค์มีให้ทำเยอะแยะนะพี่นะครับเปลี่ยนวิธีการเถอะนะฝากไว้ด้วยนะครับนะ